ในคนนี้แกถือว่าแกก็เป็นยักษ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในฐานะแกเป็นยักษ์ก็แกสามารถที่จะสู้กับยักษ์เขาได้ เพราะมีความมั่นใจ โดยเฉพาะยักษ์ไพรุม ว่ามีความสามารถแค่ไหนเพียงไร เลยก็ตั้งใจว่าจะไปอาสารบกับเขาด้วยแต่ผลจะออกมาเป็นยังไงนั้นเราก็ติดตามกันต่อไปนะครับท่าน เรามาดูพฤติการของอิตาคนนี้กันต่อไป อ่าบอกปีดอกแต่ก่อนจ้านั้นอยากกันถึงแล้วละ เดี๋ยวปีดอกไม่รู้อ่า ที่นี่ปรือว่าหรือแต่ก็ได้ยินเขาที่เขาประกาศมาว่า เอ่อให้เดินทางไปเพื่อที่จะเอ่อ อาสารบ ไอ้เรื่องรบมัน คือตั้งเล่ลาดเรา ถ้าว่าก่อนว่านวดมืออยู่กันโซ่ แต่ถ้าว่าจ้าบอกว่าก็แก้มกะอ่ะต้อยเรามานอนบอกว่ามันกินอยู่แต่กองซีดีวะ เราบ่ใจอ่ะ แต่ว่าต้องยังเล่ก่อนไปเล่กำลังการซึกก่อนว่านั่นเลย เออดีดีดีออกมาเร็วทำไมกับบอดปีนออกมาอยากเอาไว้ดิ อ่าเรื่องมาแล้ว รู้สึกหรือโจยังมากันเลยนะอ่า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 โด่งโด่งโด่งคลิง อ่าก็กินติดเรื่องวันนั้นอ่า เออไอ้นั่นเออต่างก็ตกใจได้แล้ว อ่าตกใจไปหลอกกับเขาแต่ว่า เดี๋ยวกับวัดตะกี้กันต่อยไป ส้มตัวก็ ย่อก็ก็เรียกว่ายกยักษ์ เอาไม้เอาไม้ปัดตัวปัก แล้วชื่อว่ายักษ์ลุงยอก จันนาซาเป็นสิบสี่เศษไม่รู้กี่วัน สำหรับจอมกุมพันนั่นเกิดแรกวันตีออกอ่าไม่รู้เจ้าดอยอายุแต่ว่าเกิดวันตีออกอ่ะ ปลูกแก่งตั้งแก่อยู่ที่ในป่ารก ติดกลางตกจังหวัดเด้อเมืองรัสเซีย เมื่อเวียดนามใต้ และทำสงครามนั่นกับเวียดนามเหนือ กูกลัวเลือไปรีและกูกันนี่เสีย หัวก้าวแม่นก้าวมา หัวก้าวแม่นก้าวมาเซงกินแดงกระเชียไอ้เมียก็ไม่นิดแต่กูไม่คิดเอา เหมือนกับงูไม้ผิดอ๋อนี่ไม้ริดอยากแต่แล้วนี้ มันไม่นัก ในทางริดเหมือนกับผิดหัว เมื่อเดียวนี้ และยังยังและยังยังนี่มาจากเมืองของเรา บ้านจากเมาเซตุง แล้วเดินเข้าบ้านตุงลาน กลัวไม่กลัวและกลัวไม่กลัวแค่กินไทยไม่ก้าวมาเป็นไม่มิตร แล้วอยากใจคิดรักอ้วงอ๋อนึกถึงบ้านม่วงวัน มาช่วยเหลือแล้วปฏิบัติต้องทางรัฐบาลเป็นทหาร แล้วไม่ได้เพราะกูไม่ก้าวคอม ก็เป็นทหารเป็นคอยยิงปืนมากแรงนี้จ้ะ จากบ้านเปล่าก้าวโขกเลี้ยงเวียงไปคลองห้อยคง จากบ้านเปล่าก้าวโขกเลี้ยงเวียงไปคลองห้อยคงเจอเอาโปรงตะกวดเต้าที่มันเป็นเจ้ากง ตึงสะพานบานหน้าโพโยชายคลองจอมอยากย่องเหยืองยางตึงสวนยางลุงใจ เอ้ยลุงใจ เออตึงสวนยางของลุงใจ จอมอยากย่องเหยืองยาง ไปออกสวนยางลุงใจ